ส่วนใหญ่นะนักปฏิบัติเนี่ย ทีนี้ หลวงตาจะสังเกตจากตัวเองนะไม่ได้ไปติหรืออะไรคนอื่น ดูจากตัวเองเนี่ยเวลาเราจะปฏิบัติธรรมแล้วมันมีปัญหาแรกอยู่อย่างว่า จะเริ่มจากตรงไหนดี จะคิดธรรมะอะไรดี ก็นึกขึ้นได้ว่าเวลาหลวงพ่อท่านจะสอนเนี่ยท่านจะบอกว่าให้ดูธรรมที่เกิดในใจปัจจุบัน อะไรที่มันเกิดในปัจจุบันนะพิจารณาตรงนั้นนะ มันจะได้ทันทีในเรื่องของธรรมะไม่ต้องไปนึกเมื่อวานเป็นยังไงพรุ่งนี้เป็นยังไงอาจารย์โน้นบอกยังไงอาจารย์นี้บอกยังไงนะมันเป็นเรื่องของปัจจุบันของแต่ละคนที่ท่านเขาไปปฏิบัติผ่านมาแล้วก็ถ่ายทอดไว้ ท่านก็บอกของเราในปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนกับเรา นั่งมองหลวงตาเคย อยู่ที่วัดท่าสูงนะ เดินจงกรมบนศาลาเก่าเป็นศาลาไม้ตอนนี้น่าจะปรับปรุงแล้ว ก่อนจะฉันเพลเนี่ยก็ไปอยู่ที่นั่นชั่วโมงหนึ่ง มองไปนอกหน้าต่างไม้เนี่ยไปในแม่น้ำสะแกกังเนี่ยมันก็จะเป็นช่องหน้าต่าง มันก็เห็นสวะลอยมา เดี๋ยวโยมก็พายเรือผ่านมาพายเรือผ่านมา วันนั้นก็มีหมาเน่าตายผ่านมา แล้วก็มีดอกตบผักตบชวาอะไรผ่านมาท่านก็ให้พิจารณาว่าเนี่ยถ้าจิตของเราเนี่ยตั้งโฟกัสและตั้งเป็นสมาธิไม่เปลี่ยนมุมมองเนี่ยอยู่ในช่องหน้าต่างปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นอารมณ์ที่เราจะพิจารณาได้ ว่าผักตบชวาอันเนี้ยที่ไหลผ่านเนี่ย ผ่านหน้าต่างเราเนี่ยหน้าต่างที่เรายึดว่าเป็นของเราเนี่ย ก่อนจะถึงหน้าต่างเนี่ยมันก็อยู่ตรงท่าหน้าโน้นก่อน ผ่านมาในปัจจุบันนี้ แล้วก็ผ่านไปในอดีต คน ทั่วไปพอชอบผักตบชวากระสายน้ำที่ผ่านหน้าต่างออกไปเนี่ยก็จะบอกโอ้ยไปไหนตามไปคิดถึงเป็นอดีตไปแล้วพ้นขอบหน้าต่างไปแล้วหรือไม่ก็ไปคิดว่าขอให้ผักตบแพ้หน้ามาจงดีแต่ไปคิดถึงอนาคตเสียปัจจุบันไม่คิด ท่านก็ให้เห็นว่าแล้วผักตบนั้นมันใช่ของเราไหม จากปัจจุบันของเราก็เป็นอดีตจากของหน้าต่างนี้ไปเป็นปัจจุบันของหน้าต่างถัดไปท่าถัดไปของคนถัดไป ในอนาคตก็เป็นปัจจุบันของคนในอนาคตเป็นอดีตของเขาก็มาเป็นปัจจุบันของเราและเป็นอดีตของเราก็เป็นปัจจุบันของคนอื่นท่านบอกว่า มันมีอยู่สามช่องหน้าต่างคืออนาคต ปัจจุบันและอดีตเนี่ย เราถ้าเรามองอยู่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเนี่ยเรายึดหน้าต่างนี้เป็นของเราก็ไม่ใช่ มันเป็นการพิจารณาให้อยู่ในโฟกัสให้อยู่ในอารมณ์เดียว อะไรผ่านมาก็รู้มาแล้วนะเกิดขึ้นแล้วนะไปแล้วนะสวยดีนะเอาความสวยก็หายไปแล้ว หมาเน่ามาแล้วเราไม่อยากให้มันผ่านมาตรงนี้เลยแต่มันเขาต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเขาลอยมาตามน้ำเขาตายถูกทิ้งลงในน้ำเขาก็ต้องผ่านมา เมื่อผ่านมาก็รู้ว่าโอ้หมาเน่ามาแล้วนะผ่านมาแล้วนะแล้วก็ไปแล้วนะ ถ้าเราจะไปยึดผักตบชวาหรือดอกกุหลาบที่ลอยมาหรือแพ สวยๆที่มีคนพายมาเป็นของเรา น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่มันก็จะตามไป เสียดายอยากให้เป็นอย่างโน้นจงอย่าเป็นอย่างนี้อีก นะท่านให้ดูปัจจุบันแล้วก็จะเกิดความรู้สึกปัจจุบันมันจะเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้วมันก็เป็นตัวปัญญาอยู่ในตัวแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ให้เป็นอย่างนี้อารมณ์ก็จะอยู่ในอารมณ์นี้ตลอด น่าจะใช่ เป็นวิธีคิดเท่านั้นเอง ส่วนคิดไปแล้วคิดแล้วคิดเอกไม่เปลี่ยนอารมณ์เขาเรียกเป็นอารมณ์เอกเป็นเอกคตารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ประเภทเดียวเนี่ยอะไรผ่านมาจะคิดว่ามันมาแล้วหรือเอ้า ผ่านไปแล้วหรือ เดี๋ยวอะไรมามันก็ผ่านไปหนักๆเขาจิตมันจะลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บังอาจมาเกิดแก่ให้ตาเราเห็น ให้หูเราได้ยินเสียงตาเห็นรูปเนี่ย มันเกิดมามันต้องเกิด ไปห้ามไปอยากไม่ให้เกิดก็ไม่ได้อยาก ให้เกิดดีกว่านี้ก็ไม่ได้มันเกิดเฉพาะมันต้องมาตามความเป็นจริงของมันมันเป็นกฎธรรมดาของกระแสน้ำของกระแสโลกเขา เรามาอยู่ในโลกเนี่ย แล้วเราไม่โฟกัสไม่ตั้งสมาธิไม่มีช่องมุมมองของเราเฉพาะตัว เป็นเอกเป็นเด่นอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเหลียวซ้ายเหลียวขวาไปในอดีตในอนาคตในปัจจุบันของคนอื่นไปอ่านตำราไปฟังเทปอะไรมากก็เป็นเรื่องดีแต่ว่ามันเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนมุมมองเขาก็มองชวนเมฆองค์นั้น สำเร็จมรรคผลได้มองเมฆเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาอีกองค์ไปมองควายในนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะเขาเป็นชาวนาเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะควายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ไปเปลี่ยนเดี๋ยวถ้าเกิดคนอื่นเลี้ยงปลาเอาปลาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานใหม่ ทำอย่างไรเราถึงจะมองเห็นเฉพาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมามันต้องเกิดมันเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีค้างอยู่ได้มันก็เปลี่ยนไปเป็นกฎธรรมดา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปถ้าเป็นอย่างนี้ได้จับอารมณ์อันนี้ได้จับตัวนามธรรมตัวอารมณ์ตรงนี้ได้เป็นอารมณ์มันไม่มีรูปมันไม่มีตัวตนอะไร แต่เป็นอารมณ์ธรรมะถ้าจับอันนี้ได้ ก็ถือว่าจบ ในการหามุมมอง ทีนี้เมื่อเจอแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก อย่างที่ สมเด็จพ่อท่าน ตรัสสอน พระเทกรัตสูตรใช่ไหมขออภัยถ้าหากว่าพูดบาลีผิดหลวงตาไม่ชำนาญในเรื่องนี้ บุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญ ท่านบอกบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะสิ่งที่ล่วงไปแล้วมันก็ละไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังไม่ถึง บุคคลใดเห็นเฉพาะ ปัจจุบันธรรมเฉพาะหน้าไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน จงทำอย่างนี้ให้ทะลุปลุโปร่ให้แจ่มแจ้งแทงตลอดเถิด บุคคลใดที่เห็นอยู่อย่างนี้ไม่เปลี่ยนไม่แปลงมีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสว่าบุคคลประเภทนี้ แม้มีชีวิตอยู่เพียงคืนเดียววันเดียวก็พอแล้ว เพราะเขามีอารมณ์เป็นเอกไม่เปลี่ยนไม่แปลง ไม่ว่าวันนี้มันจะมาอีกกี่วัน365วันคูณอีก10ปีคูณ20ปี คูณอสงไขยการเวลา แต่มุมมองของเขายังอยู่ที่เดิมเขายังอยู่กับธรรมะอันเป็นเอกอันเป็นเด่นอันการแจ่มแจ้งแทงตลอดอันเนี้ย อะไรมาเขาก็เห็นอย่างนี้ก็ชื่อว่าจบในการ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง แต่ว่าจะแจ่มแจ้งแทงตลอดผ่องใสแค่ไหนอยู่ที่ความเพียรของแต่ละคนแหละ ท่านถึงบอกว่าให้ ใช้ความเพียรอย่างนี้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ถ้าทำอย่างนี้ได้ แม้ตายในวันนี้ก็พอแล้ว เพราะได้ล็อก ได้อธิษฐานว่านี่คือธรรมะของเราเป็นเอกคตารมณ์ ถ้าหากยังเข้านิพพานไม่ได้เกิดไปชาติใดชาติใดขอให้ธรรมะในตรงจิตติดใจไปมองอะไรก็มองเห็นสภาพอย่างนี้ทำงานอยู่ในสภาพอย่างนี้มันก็จะไม่ติด ทั้งในความล้มเหลวก็ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวก็หายไป ทั้งความสำเร็จก็ไม่ใช่ของเราเป็นกฎธรรมดาคนทำดีก็สำเร็จก็หายไปมันก็จะไม่ไปติดในความเศร้าหมองไม่ติดในความ หลงว่าเราดีว่าเราพิเศษกับคนอื่นมันเป็นปกติของโลกเขาเราลงมาเกิดแล้วเห็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ ท่านก็ให้สรุปลงอย่างนี้ก็น่าจะเป็นจุดใช่ แต่ว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระคุณท่าน ได้เป็นพระอรหันต์เป็นระยะกันต้องมุมมองอย่างเนี้ยในกฎธรรมดาของไตรลักษณญาณอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ แต่ว่าจะมองในอย่างไงลักษณะยังไงจะเห็นควายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็น สูตรชาวนาเขาสูตรควาย คนที่เลี้ยงปลาก็เห็นปลาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นสูตรเลี้ยงปลา เลี้ยงเหี้ยขอโทษไม่มีไหม ไม่ใช่เลี้ยงเขาผ่านมามันก็เป็นสูตรเหี้ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเราต้องมีสักสูตรหนึ่งทีนี้จะเปลี่ยนไปตามอะไรเนี่ยมันเปลี่ยน ฟุ้งซ่าน เหลืออย่างเดียวว่าใจเราที่เกิดมาเนี่ยมันอยู่กับอะไรอยู่กับร่างกายร่างเดียวเนี่ย ก็ต้องมองร่างกายเนี่ยเป็นเอกเป็นเด่นเป็นกรรมฐานมันเป็นทุกข์ยังไงมันไม่เที่ยงยังไงมันสลายตัวไปยังไงนี่คือกายคตาสติ มองกายเป็นเอกเป็นเด่น เป็นธรรมะ เป็นที่ทำงานของจิต คือกรรมมัน ขอโทษแปลนี่ กรรมแปลว่าการทำงานฐานคือที่ทำงานที่ตั้งกรรมฐานคือเนี่ย กรรมฐานของจิตคือกายที่เราอาศัย ถ้ากายที่เราอาศัยมันทะลุปรุโปร่งไปไม่มีอะไรเหลือไปเห็นผู้หญิงไปเห็นผู้ชายจะหล่อจะสวยยังไงก็ตามมันก็เห็นแบบเดียวกัน เห็นในเดียวกันเพราะใจมันมีสภาพรู้แจ้งเฉพาะตัวตรงนี้มองอะไรก็เห็นไปอย่างนั้นเหมือนคนใส่แว่นเนี่ย ถ้ามันเป็นสีขาวมองอะไรก็ขาวหมดควายขาวเมฆขาวคนขาวพระขาวถ้าเป็นสีเหลืองก็เหลืองไปหมด เพราะว่าความเห็นของเขามีอันเดียว ที่มั่นใจแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแล้วอิ่มใจแล้วชำนาญแล้วทะลุปลุโปร่งแล้วมองอะไรมันก็มีผลอันเดียวกันทั้งหมดนั่นคือนี่คือเป็นพระสูตรเท่านั้นเอง หลวงตา พยายามนึก จะหาให้มันเหลืออันเดียวก็น่าจะเป็นอันเนี้ย ส่วนเมื่อเจอแล้วก็ จะถามว่าถูกต้องไหมต้องเปลี่ยนอีกไหม ถ้าคิดอย่างนี้ก็ฟุ้งซ่าน พระโบราณท่านจะให้บอกว่าเมื่อเจอแล้วให้อธิษฐานว่าอันเนี้ย มันเข้าท่า มันเป็นผลสรุปที่เราโง่มาตลอดจนถึงวันนี้แต่ต่อไปข้างหน้าจะโง่อีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ขณะเนี้ยมันเข้าท่าละ บัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพระพุทธเจ้าผู้เกิดมาในโลกนี้โง่เง่าเต่าตนชื่อหลวงตาวัชรชัยนี่นะพรรษาเท่านี้โยมพ่อโยมแม่ชื่อนี้ด้วยสัจจวาจานี้บวกอีกหน่อยว่ามีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีปฏิภาณเป็นที่ไปมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะตัวด้วยสัจจวาจานี้ ด้วยสัจจวาจานี้อารมณ์ที่ลูกเข้ามาครองใจขณะนี้ลูกชอบแล้ว ขออธิษฐานตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนถึงวันพระหน้าท่านอันนี้เป็นวันพระนะ7 วันเนี่ยจะทรงอารมณ์นี้อย่างเดียวตลอด ถ้ามันไม่ใช่ค่อยเปลี่ยนเมื่อพ้นวันพระไปแล้ว ถ้าหากยังไม่พ้นวันพระ7 วันนี่จะไม่เปลี่ยนอารมณ์เด็ดขาดก็มันจะดื่มมันจะลึกมันจะซึ้งไปทุกขณะ มันเขาบรรลุผลใน3 วัน 7 วันที่อธิษฐานนั่นแหละ อยู่ที่กำลังใจเขา ระหว่างนี้ไม่เปลี่ยนไม่ฟุ้งไม่ซ่าน ไม่ไปรับอารมณ์อันอื่น เอาเฉพาะอารมณ์เนี่ยเพราะเราอธิษฐานว่าเราจะดื่มจะกินจะปรนนิบัติบูชาพระธรรมสูตรเนี้ยมุมมองเนี้ย จนกว่าจะสิ้นถึงวันพระหน้าไม่ใช่ว่าจนกว่าจะรู้บรรลุมรรคผลนะอย่างนั้นมันก็กลายเป็นความอยากไปประเภทหนึ่งเหมือนกันมันมีความหวังอยู่พอมีความหวังความผิดหวังมันก็รอเราอยู่แล้ว เราบอกจนกว่าจะถึงวันพระหน้าจะไม่เปลี่ยนอารมณ์ ต่อเราบังคับตัวเองให้เป็นอย่างนี้ หลีกคนที่ไม่ควรจะคบค้าสมาคมสถานที่นี้พิจารณากรรมฐานดีแต่ผู้หญิงเยอะผู้ชายเยอะบางทีก็ไปเห็นผู้ชายอายุมากๆหล่อก็มีอะไรก็มีผู้หญิงมากๆหล่อก็มีอะไรก็มีสิ่งเหล่านี้มันรบกวนใจเขาก็บอกว่าเราจะประคองอารมณ์นี้ไปเป็นดวงแก้วประจำใจย้ายที่ตรงนี้เขาเรียกหาที่สัปปายะที่จะส่งเสริมให้เราพิจารณาอารมณ์อันเป็นเอกอันเป็นเด่นของเราเนี่ยได้ตลอดสัก7 วัน โดยตัดอารมณ์ที่มารบกวนเสีย นั่นก็คือการธุดงค์ การย้ายที่แต่การธุดงค์การย้ายที่หาที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย หาที่สัปปายะที่เหมาะสมที่ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องมีธรรมะมีดวงแก้วไปนะ ไม่ใช่ไปหาสูตรในป่านะไปหาประสบการณ์ในป่าก็ตายเปล่ามาลาเรียกิน ต้องมีครูบาอาจารย์ ต้องเป็นคนที่เข้าถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์แน่นอนแล้วเป็นคนปรารถนานิพพานหรือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามใจเลือกเอาสักอย่างจะเป็นพระสาวกจะเป็นพระปัจเจกก็ตามใจสามอย่าง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพระเจ้าหรือพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเลือกสักอย่างหนึ่งว่าเราปฏิบัติผลสุดท้ายเราต้องการภาวะอย่างนี้ เป็นคนที่มีเป้าหมายคือพระนิพพาน มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะตัว แล้วมีธรรมะมุมมองเฉพาะตัวประคองไปเพื่อจะไปดูเหมือนคนสมัยนี้ไปไหนก็เอา iPad เอาซัมซุงมาดูเล่นเกมนั้นให้มันมีอันนี้ติดตัวไป ไปนั่งที่ไหนได้มีของเล่น ของทำให้มันชำนิชำนาญไปอย่างนั้น นี่คือแนวทางการปฏิบัติธรรมของคนที่ ผ่าน ทุกข์เข้าไปหาความสุข อันเป็นที่ปรารถนาได้แต่จะ7 วันแล้วมันยังดีอยู่ขออีก15 วัน เขาจะอธิษฐานเพราะฉะนั้นเขาจะขอปลีกตัวถ้าเป็นคนแต่งงานอยู่ก็ขอเมียขอผัวบอกขอสัก3 วันนะจะไปวัดแล้ว3 วันจะเป็น3 วันที่มีค่าที่สุดในชีวิต กลับมาเราต้องเจอปัญหาใหม่แต่ก่อนจะเจอก่อนจะกลับมาเนี่ยเราจะไปฟูมฟักไปชุบไปย้อมกำลังใจของเรา ให้เป็นตัวของตัวเองให้ทะลุปลุกโปร่งไม่มีอะไรสงสัยอีกต่อไปแล้วถ้าได้ดวงแก้วดวงธรรมอันนี้ ไปอยู่ที่ไหนมันก็คือได้อยู่กับดวงธรรมอันนั้น อยู่กับหน้าต่างอยู่กับมุมมองที่อาจจะผ่านควายจะผ่านวัวจะผ่านเขาก็เป็น เหยื่อของอารมณ์ธรรมะ เห็นเป็นโดยอนิจจังทุกขังอนัตตาไป แล้วก็แถมอีกนิดนึง บางทีเราไม่อยากให้ทุกขังอันนี้มาอยากให้ทุกขังที่สวยๆกว่านี้มา ท่านก็บอกว่าอะไรมาเนี่ย มันต้องมา มันเปลี่ยนไม่ได้ อย่าไปฟุ้งซ่านเมื่อมันมาให้เพียงแต่รู้อ๋อมาแล้วหรือ ใช่ไหมอ๋อมาแล้วหรือ ไปแล้วหรืออันเนี้ยมองอยู่อย่างเงี้ยอ๋อมาแล้วหรือไปแล้วหรือ ทำไมอยู่นานจัง ทุกขังตัวนี้ นี่3 วันแล้วนะยังฟุ้งอยู่นะแต่มันต้องอยู่ไม่เคยมีอารมณ์อะไรหรือรูปอะไรที่ผ่านตาเสียงที่ผ่านหูกลิ่นที่ผ่านจมูกรสที่ผ่านลิ้น สัมผัสที่ผ่านร่างกายทางเพศทางไม่เพศก็ตามหรืออารมณ์ที่ผ่านใจ ไม่มีอะไรที่มันเป็นก้อนอมตะอยู่ถ้ายังอาศัยอายตนะของร่างกายมนุษย์สัมผัสอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรที่จะอยู่ได้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยสิ้นเชิงทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรพ้นจากกฎเกณฑ์นี้ไปได้ จ้ะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ